ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเด็กๆพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกลอนนะคะ เป็นกลอนสระไอไม้ม้วน เขาบอกว่ามี 20 ม้วน เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆหานะ เอ๊ะ มีแอบใบอยู่ด้านล่างแล้วด้วย
บทร้อยกรอง สระไอไม้ม้วน 20 ม้วน ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20 ม้วนจำจงดี
เด็กๆมาดูคำศัพท์สนุกสนุกด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าจากกลอนเนี่ยมี 20 ม้วน คือ 20 ไม้ม้วน จะเป็นคำที่ใช้ไม้ม้วนโดยเฉพาะเลย ก็คือคำแรกค่ะ จอไอใจ ดอไอใด บอไอใบ นอไอใน ยอไอใย สอไอใส ตอไอไตไม่โทใต้ บอไอใบไม่โทใบ ชอไอชัยไม่เอกใช่ ชอไอชัยไม่โทใช้ สอไอใสไม่เอกใส่ ฝอไอไฟไม่เอกไฟ หอไอหายไม่โทให้ สออะสะพอไอไพไม่โทไพสะไพ คอรอไอใคร คอรอไอใครไม่เอกใคร กอลอไอไกลไม่โทใกล้ หอลอองงอหลง หอลอไอไหล หลงไหล หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ หอมอไอไหมไม่เอกไหม
บทร้อยกรอง
เหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนสระกัน วันนี้เป็นสระอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นสระไอไม้ม้วน ก็จะมีความรู้พื้นฐาน มีฝึกอ่านสะกดคำ มีเกมโยงเส้นจับคู่คำกับภาพ แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆต้องทำวันนี้นะคะ ความรู้เรื่องสระไอค่ะ เขาบอกว่า สระไอเป็นสระเสียงสั้น ไอ เหมือนเราเสียงไอ ถ้าเกิดเราลากเสียงไอยาวๆ มันก็จะกลายเป็นไอ เสียงมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ แปลว่าเราเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงได้สั้นๆ นั่นเองค่ะ วิธีการเขียนให้เริ่มจากหัวลากเส้นจากล่างขึ้นบน เด็กๆดูตัวอย่างนะ โค้งเป็นภูเขาไปด้านหลัง ตวัดกลมหนึ่งช่องเล็กขึ้นไปตรงๆ เลยขึ้นไปหนึ่งช่องเห็นไหม เลยขึ้นไปหนึ่งบรรทัด แล้วก็โค้งข้างบน ดูอีกรอบนะคะ โค้งภูเขาหนึ่งช่องเล็กลากขึ้นไป แล้วก็ตวัดกลม ไม่ยากเลยค่ะ ตัวเขาจะสูงกว่าช่องบรรทัดของตัวพยัญชนะนะคะ สระไอวางไว้หน้าพยัญชนะต้น เช่น จอไอใจ ตอไอไตไม่โทใต้ หอมอไอไหมเมฆไหม สังเกตไหมคะ สระไอไม้ม้วนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้น แต่ว่าเวลาเราสะกดเราจะต้องสะกดจากพยัญชนะต้นก่อนแล้วค่อยไปสระแล้วก็ตามด้วยวรรณยุกต์นะคะ ค่ะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ อะไรนะแต่เด็กรู้จักไหมคะ ใย
สะกดว่า
ยอไอ
อ่านว่า
ใย ยอไอใย
ประโยค เช่น
แมงมุมชักใย แมงมุมชักใย ข้อที่สองนะคะ ใน
สะกดว่า
นอไอ
อ่านว่า
ใน นอไอ ใน
ประโยค เช่น
แมวอยู่ในกล่อง แมวอยู่ในกล่อง ข้อภาพที่3นะคะ ใบ
สะกดว่า
บอไอ
อ่านว่า
ใบ บอไอใบ
ประโยค เช่น
ฉันกวาดใบไม้ที่ร่วง ฉันกวาดใบไม้ที่ร่วง ข้อที่4ค่ะ เด็กๆคุ้นเคยมากเลย ใส่
สะกดว่า
สอไอใส่ไม้เอก
อ่านว่า
ใส่ สอไอใส่ไม้เอกใส่
ประโยค เช่น
แม่ใส่หน้ากาก แม่ใส่หน้ากาก คำที่5ค่ะ ใต้
สะกดว่า
ตอไอไตไม้โท
อ่านว่า
ใต้ ตอไอไตไม้โทใต้
ประโยค เช่น
ตุ่นอยู่ใต้ดิน ตุ่นอยู่ใต้ดิน เด็กๆรู้จักตัวตุ่นไหมคะ เขาจะทำรังเป็นโพรงอยู่ใต้ดินเนาะ แล้วเขาก็จะขึ้นมา คำที่6ค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ใช้
สะกดว่า
ชอไอชัยไม่โท
อ่านว่า
ใช้ ชอไอชัยไม่โทใช้
ประโยค เช่น
พี่ใช้มือถือถ่ายรูป พี่ใช้มือถือถ่ายรูป เหมือนภาพเลยค่ะ ภาพที่7แล้วค่ะ วิ่งวับวิบวับไปหมดเลย ใหม่
สะกดว่า
หอมอไอใหม่ไม่เอก
อ่านว่า
ใหม่ หอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่
ประโยค เช่น
พี่ซื้อชุดใหม่ พี่ซื้อชุดใหม่ ภาพที่8แล้วค่ะ ดีใจ
สะกดว่า
ดออีดีจอไอใจ
อ่านว่า
ดีใจ ดออีดีจอไอใจ ดีใจ
ประโยค เช่น
ฉันดีใจที่ได้ไปเที่ยว ฉันดีใจที่ได้ไปเที่ยว ภาพที่9ค่ะ ว้า น้องเขาเป็นยังไงเลย เสียใจ
สะกดว่า
สอเอียเสีย จอไอใจ
อ่านว่า
เสียใจ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ
ประโยค เช่น
ฉันเสียใจที่ไม่ได้ไปเที่ยว ฉันเสียใจที่ไม่ได้ไปเที่ยว ภาพสุดท้ายแล้วค่ะ ภาพที่10ผู้ใหญ่ คนที่อายุมากกว่าเรานั่นเองค่ะ
สะกดว่า
ผออูผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่
อ่านว่า
ผู้ใหญ่ ผออูผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ เด็กๆสังเกตไหมคะ หอยอเป็นยอหญิง แต่ว่าออกเสียงเหมือนยอยักษ์ ดังนั้นเวลาสะกดก็จะออกเสียงเป็นยอยักษ์ได้เลย หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ตามตัวอย่างนะคะ
ประโยค เช่น
ฉันรับของจากผู้ใหญ่ ฉันรับของจากผู้ใหญ่ เรามาส่วนถัดไปกันแล้วค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าเป็นเกมโยงเส้นจับคู่ คำสระไอกับภาพ เด็กๆพร้อมไหมคะ จับคู่คำกับภาพไม่ยากเลยค่ะ เรามาดูภาพกันก่อนดีกว่าไหม ภาพที่หนึ่ง โอ้ เขาทำท่าเป็นยังไงเลย แล้วภาพที่สองล่ะ ภาพที่สาม ทำไมน้องมีน้ำตาไหลด้วยอ่ะ ภาพที่สี่ คืออะไรคะเนี่ย ลอยบนน้ำได้ด้วย และภาพที่ห้า ยิ้ม ยิ้มเพราะว่าอะไรนะ แล้วเรามาอ่านคำด้านบนค่ะ คำแรกเลยนะ หออัวหัวจอไอใจ หัวใจ หัวใจตรงกับเลขอะไรคะ ภาพที่เป็นเลข เลข2นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำถัดไปค่ะ สอเอีย เสีย จอไอใจ เสียใจ เสียใจตรงกับเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เลข3กำลังร้องไห้อยู่เลย คำถัดไปค่ะ ตออกกอตก จอไอใจ ตกใจ ตกใจ เลข 1นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ อีก2คำ อีก2คำ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดีใจคือเลข 5นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ สุดท้ายแล้ว รอเอือเรือบอไอใบ เรือใบ ก็ต้องเป็นเลข4นั่นเอง อีกรอบนะคะ หัวใจ เสียใจ ตกใจ ดีใจ เรือใบ เป็นสระไอไหม ไม่หมดเลย กิจกรรมวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆเติมคำที่เป็นสระไอของเราวันนี้เนี่ย ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้อง ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านด้วยเรามาดูตัวอย่างดีกว่า วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2564 เด็กๆเขียนบรรทัดแรกนะ ดูตัวอย่างนะคะ เลขอาราบิก เลขไทย แล้วก็เป็นสระอิ อย่าลืมขีดเส้นส่วนบนด้วย แล้วก็มาคำสั่งวันนี้ค่ะ เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง มีคำว่า ใน ใช้ ใหม่ ใกล้ ใจดี แล้วก็มีข้ออยู่ทั้งหมด 5 ข้อ ครูทำตัวอย่างมาให้ดูแล้ว 1 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ก็บอกว่า แมวนอนอยู่จุดๆๆกล่อง แมวนอนอยู่ในกล่อง แมวนอนอยู่ใช้กล่องได้ไหมคำที่2ไม่ได้ แมวนอนอยู่ใหม่กล่องได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ แมวนอนอยู่ใกล้กล่อง อันนี้ใกล้เคียงมาก แล้วก็แมวนอนอยู่ใจดีกล่องได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นมีคำว่าในกับใกล้ แต่ครูเฉลยมาให้แล้วเนาะ ข้อ1ใช้คำว่าในค่ะ แมวนอนอยู่ในกล่อง 2 3 4 5 เด็กๆลองทำเองนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายลืมเขียนชื่อหนูด้วย คุณครูจะได้รู้ว่างานชิ้นนี้เป็นของใครนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ